สวัสดีครับ ก็มาแล้วนะครับผมกับหน้าต่างการดาวน์โหลดเกมใหม่นะฮะ เราจะมาทำการตามล่าหา monster ใหม่นะครับผมก็คือน้องผีกับโลงผุนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมได้มีการอัปเดตตัวละครมาแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวละครที่มีการอัปเดตมานะครับผม เราจะได้ไหมนะครับแล้วก็แนวที่ ผมได้ monster 5ดาวเยอะมากก็คือแนว12นะครับ โอ้ยสะอึกก็แนว12นะครับ มันจะมีสูตรอยู่นิดนึงเผื่อใครที่จะไปทำตามนะครับผมมันจะเป็นสูตรแบบงงๆอ่ะ ก็คือเราจะเอา monster ตัวหนึ่งขึ้น6ดาวทุกคนเป็นตัวอะไรก็ได้ขอขึ้น6ดาวนะครับแล้วก็ทำเวลให้เต็มนะฮะแล้วเราก็ใส่สูตรหรือจะเอาเวลตัวละครตัวหนึ่งให้เต็มก็ได้นะครับแต่ผมขออนุญาตทำเป็น monster ขึ้น6ดาวน่าจะง่ายกว่านะครับเอาเป็นการูด้าแสง นะครับ เอาขึ้น6ดาวดีกว่า ใส่เป็นไฟ ได้อยู่ การูด้าแสงใส่ทำขึ้น6ดาวครับ แล้วเราก็ all in ครับ ขอแค่เป็นมีฟ้าผ่าคือโอเคนี่6ดาวแล้วอันนี้เป็น trick นะอันนี้เป็น trick นะครับนี่ประมาณนี้จึ๊บไม่ต้องทำขึ้นไม่ต้องทำเวลเต็มก็ได้ครับเอาแค่ขึ้น6ดาวพอนะครับทีนี้เรามาเปิดครับ scroll มีไม่เยอะครับ scroll มีค่อนข้างน้อยนะครับผมแต่ว่าไม่มีปีกเลยว่ะนะครับ scroll มีนิดเดียวนะครับผมอ่ะก็ เดี๋ยวต้องเปิดไอ้ scroll 5ดาวหลักก่อนอะเพราะว่าเฮ้ยมันไม่มีปีกเลยวะนี่ไม่มีปีกเลยหนุ่มๆอยากได้ปีกอะ มีปีกใช่ปะ เฮ้ยผมไม่ได้แลกปีกไว้นี่สิไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปิดเอา5ดาวก่อนขอแค่ไม่ซ้ำผม happy ขอแค่ไม่ซ้ำผม happy มากจริงมับโอ้ยซ้ำ ซ้ำ หรือเชื่อ ไอ้ดอกแรกเนี่ยคือซ้ำแล้วผมใจแป๋วแล้วอันนี้ไม่ชอบเลยอ่ะมันซ้ำอ่ะ ออราเคิลเนี่ยจริงๆมีตัวเดียวก็พอแล้วนะครับไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นนะครับซ้ำนะฮะ แล้วก็ซื้อปีกสักปีหนึ่งนะครับ ซื้อปีกติดไว้นะครับแล้วก็ demon โอ้ย demon ไม่พอ ปะรอบแรกไปนะครับผมได้ออราเคิลนะครับซึ่งซ้ำนะครับซึ่งส่วนตัวไม่ชอบอย่างแรงเลยครับแล้วก็ไล่มาครับผมเฮ้ยอันนี้4ดาวนะอันนี้คือแสงเป็นแบบนี้เลยทุกคนนี่ถ้าเป็น4ดาวก็จะเป็นแสงแบบนี้เลยครับไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายเฮ้ย5ดาว5ดาวขอไม่ซ้ำขอไม่ซ้ำกูว่าแหละ ไอ้ เฮ้ย น้องซ้ำเพี้ยนอะไรของน้องเนี่ยโอ้กูเหลือจะเชื่อ ซ้ำครับผมโอ้โห อันนี้โคตรไม่ดี นะฮะ อันนี้ไม่ดีอย่างแรงเลยอะซ้ำ โอ้ my god อันนี้ปีครับ คริสตัลโบราณไม่พอฮะ อ๋อยังไม่สร้างเนาะยังไม่แลกอูซ้ำครับผมน้ำตาจะไหลครับผม อูได้เร็วนะแต่ซ้ำนะเต็งเป็ดเลยแล้วก็ซื้อเดมอนรอไปด้วย โคตรไม่ชอบเลยฮะโอ้ซ้ำนะฮะไปแล้ว2ครับต่อถือว่าได้5ดาวไวอยู่ได้5ดาวไวอยู่นะครับแล้วก็แสงมืดแสงมืด ลายแสงมืดเนี่ยผมไม่ค่อยศรัทธาเท่าไหร่นะผมจริงเป็นคนที่ไม่ค่อยศรัทธากับแสงมืดสักเท่าไหร่นะ ก็คือเปิดไปมีก็เปิดอะประมาณนี้นะครับเห็นไหม ไม่อย่าไปศรัทธาเยอะผมจริง อันนี้มีสีดาวนะครับอันนี้ก็มีสีดาวนะครับเพราะเป็นสายสีแสงสีน้ำเงินนะฮะถ้าเป็นแสงที่แบบปกติก็เฮ้ยไม่มีเหรอ อุ้ยเป็นอ๋อถ้าไม่มี monster 4 หรือ 5 ดาวก็เป็นแบบไม่มีผ่าอะไรปกติเฮ้ยนี่สีดาว โอเค ถือว่าทำมาได้ดีนะครับมันดูง่ายดูง่ายจัดนะครับ มันดูง่ายเลยอ่ะ โอ้ my god เรียบร้อย ต่อไป มีแสงปะโอ้นี่ไม่เงียบกิ๊บ ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยอ่ะอันนี้เหมือนจะไม่ผ่าเลยด้วยซ้ำนะครับผมเงียบจัดนะเงียบจัด เงียบจัดเฮ้ยสีดาวอันนี้ไม่ต้องไปตื่นเต้นมากนะผมขอแค่เป็นถ้าเป็นสายฟ้าสีม่วงอะโอเคมันดูง่ายทุกคนมันดูง่ายนะครับผมอ่ะ แล้วก็นี่มา มีเปล่าแสงไม่มีครับผมเงียบกิ๊บ10 ใบนี่คือไม่มีแสงแบบเฟี้ยวๆเลยว่ะ 2-3 รอบแล้วนะ หรือว่าผมเกลือไปวะทุกคนแต่เราได้5ดาวมา2ตัวแล้วนะถือว่าไม่แย่ถือว่าไม่แย่ดีอยู่ นะครับดีอยู่ดีอยู่ แต่มันติดอยู่นิดเดียวอ่ะ มันติดตรงที่ว่าทำไมวะ <laughs> เฮ้ยสีดาวโอเค ทำไมวะทำไมเป็นตัวซ้ำอ่ะ ขอเละ ขอเละ เฮ้ยอันนี้สีดาวนะครับอันนี้สีดาวถ้าเป็นสีดาวไม่ซีเรียสมากครับข้ามๆไป เป็นสีดาวนะครับผม ฮึบ โอ้ยอันนี้เงียบไม่ผ่าเลย ไม่มีอะไรผ่าเลยครับ เงียบมากรอมาสักพักหนึ่งเลยทุกคนนะ5ดาวมีไหมโอ้เงียบจัดเงียบเหงาสุดๆนะครับ <coughs> ได้มา2ตัวแล้วก็หายจ้อยเลยอะทุกคนโอ้น้ำตาจะไหลแต่ monster ผมมันเยอะแล้วเว้ยทุกคนไอ้ monster 5ดาวของผมอะภาพรวมมันก็เยอะประมาณนึงแล้วครับมันไม่แปลกหรอกครับที่มันจะซ้ำครับผมก็อย่างที่พูดไปผมขอแค่ไม่ซ้ำผม happy อะแต่ว่าแบบด้วยความที่ monster เราเยอะมากแล้วมันก็แบบมีซ้ำบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ ขอ5ดาวได้ไหมจ๊ะโอ้โหเงียบกิ๊บ ขอแค่เห็นเป็นแสงสีม่วงผมรู้สึกว่ามันตื่นเต้นขึ้นอะ แล้วที่เหลือมันจะเป็นตัวอะไรก็เรื่องของมันนะครับ เงียบมาก เงียบแบบเงียบเงียบมาก เงียบมากแม่ โอเค เฮ้ย ขอเลยขอ5ดาวดีๆ ขอไม่ซ้ำขอไม่ซ้ำขอไม่ซ้ำมับ ก็ยังดีอย่างน้อยก็ไม่ซ้ำก็โอเค ผม happy นะเว้ยถ้าแบบไม่ซ้ำผมโอเคมากเลยอ่ะแต่ถ้าซ้ำผมน้ำตาไหลอยู่อันนี้จริงจังเฮ้ยถือว่าโอเคถือว่าโอเคอย่างน้อยมันก็ไม่ซ้ำทุกคนจริงจังโอ้ถือว่ารอบนี้ไม่ได้ตัวที่ดีเวอร์แต่ไม่ซ้ำผม happy แล้วนะครับผมอ่ะ ไม่ซ้ำผมโคตร happy เลยจริงจัง มาครับเดี๋ยวเราไปรับกิจกรรมด้วยครับว่ากิจกรรมเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปรับกิจกรรมด้วยนะครับมีกิจกรรมด้วยนะ10 แถม 1นะครับแล้วก็เปิดได้สะสมได้พวกแบบของมาแบบนี้นะครับเห็นไหมตอนนี้ผมได้300แล้ว เราก็ได้ไอ้ตัวนี้มา300 300นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โบนัสนะครับกิจกรรมค่อนข้างดีมากเลยนะอันนี้เปิดไปนิดหน่อยไม่เยอะมากไม่เยอะมากรับทั้งหมดโอเคชึบ ตัวของ Energy นะครับเอามาฟาร์มนะครับผม Energy เอามาฟาร์มเด้อ แล้วก็ เฮ้ยโอ้ยพระเจ้าอีกตัวหนึ่งขอไม่ซ้ำผมว่าแล้วผมไม่อยากได้ซ้ำผมขอไม่ซ้ำได้ไหมครับ โอ้ย ซ้ำ โอ้ยไอ้เหี้ยซ้ำจนไม่รู้จะซ้ำยังไงแล้วอ่ะโอ้โหแม่งซ้ำไป3อ่ะทุกคนโอ้โห อันนี้ผมเอา demon นะครับผมอันนี้ผมเอา demon นะครับเพราะว่าหมดศรัทธาแล้ว ปีกนางกึ่มแล้วเอา demon ครับผมหมดศรัทธากับแสงมืดแล้วว่ะ โอ้ซ้ำเยอะมากอ่ะซ้ำโคตรเยอะอ่ะซ้ำไป3อ่ะทุกคนนะเดี๋ยวให้ดู ผมซ้ำไปเท่าไหร่อ่ะ1 2แล้วก็3ตัวครับทุกคนโอ้โหซ้ำไป3ตัว ทำเป็นเล่นนะครับ3ตัวน้ำตาจะไหลนี่ แต่ไอสายฟ้าใหม่มันดีนะมันทำให้เรา challenge นะฮะ challenge ตัวเอง challenge ความสนุกอ่ะได้อยู่ได้อยู่นะครับสำหรับระบบสายฟ้านี่ผมว่าดีนะครับแล้วก็เรามีชิ้นส่วน ตัวใหม่นะครับไปเริ่มกันเป็นสีดาวแหละแต่เป็นธาตุไหนแค่นั้นเอง ดูกัน มับ ธาตุลมนะครับเป็นธาตุลมนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปปั้นขึ้น6ดาวเลยแล้วกันนะครับสำหรับ monster ที่เราเพิ่งได้มานะครับผมก็รีบใช้รีบรีวิวนะครับ แป๊บนึงนะ เป็น trick นะอันนี้เป็น trick กับส่วนตัวเองนะครับผมก็คือมาส่วนมากผมจะได้ของดีอ่ะเอ้ยธาตุไฟดีกว่าไม่ใช่ธาตุลม มีไฟกับลมว่ะน้ำเรามีปะน้ำเรามีไหม น้ำไม่มีเนาะโอเค ผมได้มา3ตัว2ตัว ไม่มีน้ำนะครับน้ำไม่มีนะครับผมก็มันเป็นทริคของวันจริงๆอะถ้าสมมติในกรณีที่แบบผมอาจจะมาแนว12ก่อน แนว12เสร็จปั๊บแล้วก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับเอา monster ตัวหนึ่งอะขึ้น6ดาวนะครับขึ้น6ดาวเสร็จปั๊บผมก็จะถลุงเปิดเลยนะครับไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างนะผมประมาณนั้นนะกันนะครับ โอ้โหเท่ชิบหายเลยว่ะ ผู้พิทักษ์สุสานโคตรเท่ชื่อโคตรเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสง นี่แต่ผมชอบกิจกรรมที่มันมีเกี่ยวกับเรื่องของการ up skill นะมันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ต้องไปเปลืองทรัพยากรเยอะสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะ อันนี้ขึ้น6ดาวไปนะครับผมเคียวไฟก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้แย่ครับแต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับ โอเคขึ้น6ดาวไป ทรัพยากรแบบบึ้มบั่ม นี่ ประมาณนี้ครับขึ้น6ดาวแบบรัวๆครับผมขาดธาตุน้ำแค่ตัวเดียวตอนนี้ขาดธาตุน้ำแค่ตัวเดียวที่เป็น4เขาเรียกว่าอะไรนะ4ดาวนะครับผมขาดธาตุน้ำแค่ตัวเดียวตอนนี้นะครับ รับจี้ก่อน รับจี้นะครับแล้วก็ฟาร์ม เอาขึ้น6ดาวนะฮะ โอเคครับ ประมาณนั้น มีอีกไหม <laughs> มีอีกเปล่า กิจกรรมมีอีกเปล่าอ๋อมีสกอร์อีกเดี๋ยวเราไปจัดต่อแป๊บนึงนะเอา monster ตัวหนึ่งขึ้น6ดาวให้ max ก่อน โอเคครับ max ไปเลย max ไปเลย1โอเคครับ max สวย โอ้อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ไม่พอนะครับ ได้ max 1ตัวนะครับ โอเค max ตัวนี้ปึ๊บฟาร์มต่อ เมื่อกี้ rune เราไม่ได้ขาย เลือก rune ขาย rune โอเค กิจกรรมครับครบเอาให้ครบ <laughs> เอาให้ครบครับไปให้สุดนะฮะไปให้สุด ไปให้สุดครับหนุ่มกิจกรรมมาปั๊บครบแล้วซะแล้วนะครับผม กิจกรรมมาปั๊บนี่ครบเลยนะครับมา แต่ถือว่าได้รอบนี้ถือว่าดีนะครับได้ตัวไม่ซ้ำถือว่าโอเคมากๆถ้าได้ตัวซ้ำผมร้องไห้ผมพูดตรงๆไอ้ได้ซ้ำเยอะมากอ่ะได้ซ้ำจนแบบ มันเยอะไปอ่ะบางทีอ่ะ ได้ซ้ำมันเยอะไปครับไม่ศรัทธากับปีกเลยอ่ะ <laughs> แต่ถ้าปีกมาแล้วแบบ ปีก3ปีกอ่ะ ถ้าซ้ำหมดแต่ผมร้องไห้จริงนะเว้ยแบบแม่งโหดเกินไป <laughs> มันทำให้คนคนหนึ่งเลิกเล่นได้เลยนะเว้ย <laughs> ทำอะไรเพี้ยนๆใส่WAN KUNGเด้อก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe WAN KUNG ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใครที่มีตัวใหม่อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนะครับอยากรู้ว่าเพื่อนๆได้ตัวละครอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับไปแล้วบ๊ายบาย